สวัสดีค่ะ พบกับที่นี่ Thai PBS กับดิฉันณัฐฐา โกมลวาทินค่ะ นี่คือความเคลื่อนไหวที่จะเกิดขึ้นในรายการคืนนี้ค่ะ
วันแรกประชุมร่วมรัฐสภาพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา 3 ฉบับ นักวิชาการถกเถียงข้อดีข้อเสียมาตรา 68 บทบาทศาลรัฐธรรมนูญกับอำนาจนิติบัญญัติ ผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมชี้อาคารก่อสร้างอพาร์ตเมนต์หลังห้างเซียรังสิตที่ทรุดเอียงต้องเฝ้าระวังใกล้ชิดหากฝนตกตึกอาจทรุดอีกเตือนประชาชนรอบอาคารอพยพชั่วคราว พบกลุ่มทุนต่างชาติใช้คนไทยเป็นนอมินีเพื่อเป็นเจ้าของกิจการไม่ต่ำกว่า 3,000 แห่งในจังหวัดภูเก็ต คาบสมุทรเกาหลีระอุปักกึนเฮระบุจะตอบโต้อย่างรุนแรงหลังคิมจองอึนประกาศเข้าสู่ภาวะสงครามกับเกาหลีใต้
วันนี้วันแรกนะคะของการประชุมรัฐสภาเพื่อพิจารณาร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรา 3 ฉบับค่ะจนถึงขณะนี้ก็ยังมีการอภิปรายกันอยู่นะคะแต่ดูเหมือนว่าตลอดทั้งวันวันนี้จะหมดเวลาไปกับการอภิปรายเพื่อตั้งข้อสังเกตถึงการทำงานที่มีผลประโยชน์เชิงทับซ้อนของประธานสภาก็คือคุณนิคมไวยรัชพานิชเป็นการตั้งข้อสังเกตโดยวิปฝ่ายค้านนะคะที่บอกว่าการทำหน้าที่เพราะว่าวันนี้ควบทั้งตำแหน่งประธานสภาและเป็นหนึ่งในผู้ที่เสนอร่างกฎหมายด้วยค่ะ
ประธานวุฒิซึ่งเป็นรองประธานรัฐสภา ขึ้นมาทำหน้าที่เนี่ยเป็นการขัดการแห่งผลประโยชน์ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 122 อันนี้เขาชี้แจงว่าขัดรัฐธรรมนูญ
สสฝ่ายค้านลุกขึ้นอภิปรายตั้งข้อสังเกตถึงความชอบธรรมในการทำหน้าที่ควบคุมการประชุมของนายนิคมไวยรัชพานิชประธานวุฒิสภาที่ได้เข้าร่วมเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยเห็นว่าอาจจะไม่เป็นกลางและขัดรัฐธรรมนูญโดยนายนิคมยืนยันถึงความถูกต้องในการทำหน้าที่และเสนอให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความหากเห็นว่ายังเคลือบแคลงในข้อกฎหมาย
ผมก็ถามท่านประธาน ว่าท่านประธานคิดอย่างไรนะครับ ในวันที่ท่านประธานนั่งอยู่ข้างล่างเนี่ยว่าถ้าคนที่นั่งอยู่ข้างบนเนี่ยเป็นผู้เสนอญัตติ เสียเอง อันนี้เป็นคำถามง่ายๆครับว่ามันบ่งบอกถึงความเป็นกลางหรือไม่ ส่วนท่านจะมีจุดยืนอย่างไร ในประเด็นใดเนี่ย เป็นสิทธิ์ของท่านครับ
เพราะผมยังไม่ได้ทำอะไรที่ผิดข้อบังคับประชุมเลยนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ทำอะไรที่ผิดต่อรัฐธรรมนูญด้วย ท่านฟังให้ดีนะฮะถ้าท่านคิดว่าผมทำผิดรัฐธรรมนูญนะครับ ท่านใช้สิทธิ์ได้ในทางที่3ท่านไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญครับ
นายสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ประธานรัฐสภาให้สัมภาษณ์ถึงบริบทของนายนิคมถือเป็นสิทธิที่พึงกระทำได้ในสถานะสวคนหนึ่งและเชื่อมั่นว่าหากนายนิคมต้องปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานในที่ประชุมรัฐสภาก็ไม่น่าจะเกิดกรณีความไม่เป็นกลางขึ้นเพราะโดยหลักการแล้วนายนิคมคือผู้สวมหมวกสองใบหรือมีบทบาทหน้าที่ด้วยกัน ขณะที่นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้านหรือวิปฝ่ายค้านตั้งข้อสังเกตถึงสถานะของนายนิคมที่อยู่ภายใต้ความเคลือบแคลงของสมาชิกรัฐสภา ซึ่งแม้จะเป็นสวจังหวัดฉะเชิงเทราแต่ก็มีสถานะเป็นรองประธานรัฐสภาและเป็นประธานวุฒิสภาซึ่งหมายถึงคุณสมบัติเฉพาะที่นายนิคมต้องยึดปฏิบัติคือความเป็นกลางทางการเมืองและเพื่อไม่ให้เกิดพฤติการขัดต่อรัฐธรรมนูญจึงเสนอ2แนวทางในการแก้ไขภาพลักษณ์ที่เกิดขึ้นคือไม่ทำหน้าที่ประธานการประชุมหรือควรถอนชื่อออกจากการเสนอและสนับสนุนร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ และแม้ปัญหาจะยุติด้วยการเปลี่ยนประธานการประชุมและเข้าสู่สาระการพิจารณากฎหมายโดยสสฝ่ายค้านและสวสรรหาอภิปรายแสดงความไม่เห็นด้วยกับการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะมีเจตนาแอบแฝงจากฝ่ายการเมืองมากกว่าผลประโยชน์ของประชาชนส่วนสสพรรคเพื่อไทยอภิปรายสนับสนุนร่างโดยชี้ถึงข้อบกพร่องของรัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตยขัดต่อหลักนิติธรรมมีที่มาไม่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งเป็นเหตุให้สถาบันการเมืองอ่อนแอ หนึ่งในร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่สภาผู้แทนจะต้องร่วมกันพิจารณาในวาระที่1ก็คือการแก้ไขมาตรา 68 นะคะที่จะให้อำนาจของอัยการในการที่จะมีสิทธิเด็ดขาดที่จะพิจารณาการกระทำที่เข้าข่ายล้มล้างการปกครองโดยตัดสิทธิ์ของประชาชนออกไปในเรื่องนี้นะคะทำให้เกิดการตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องนี้อาจจะส่งผลสะเทือนต่อสมดุลอำนาจระหว่างอำนาจตุลาการและอำนาจนิติบัญญัติค่ะโดยเฉพาะถ้าจะต้องมีการยกร่างกฎหมายยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับติดตามรายงานเรื่องนี้จากคุณวราวิจิมมณีค่ะ
ย่อมสุดวิสัยที่จะแก้ไขให้กลับคืนดีได้ประชาชนผู้ทราบเหตุตามมาตรา 68 วรรค 2 ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนใช้สิทธิ์ของตนต่อต้านการกระทำนั้นโดยสันติวิธี
มาตรา 68 ว่าโดยการห้ามใช้สิทธิเสรีภาพล้มล้างการปกครอง
และท่าน
อาจจะอยู่นอกสายตาพรรคเพื่อไทยมาตลอดจนกระทั่งศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องการแก้รัฐธรรมนูญมาตรา
เข้าสู่
291 เพื่อตั้งสสร. 3 ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับเป็นการล้มล้างการปกครองหรือไม่ โดยศาลรับคำร้องโดยตรงจากประชาชน มาตรา 68 ระบุไว้ว่าผู้ทราบการกระทำดังกล่าวย่อมมีสิทธิเสนอเรื่องให้อัยการสูงสุดตรวจสอบข้อเท็จจริงและยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้เลิกการกระทำดังกล่าว นี่คือบทบัญญัติที่ถกเถียงกันว่าประชาชนมีสิทธิ์ยื่นเรื่องโดยตรงหรืออัยการสูงสุดเท่านั้นที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน แต่เมื่อศาลเลือกรับเรื่องจากประชาชนทำให้พรรคเพื่อไทยไม่สามารถเดินหน้าร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้นำมาสู่ความพยายามแก้ไขมาตรา 68 ครั้งนี้
ศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ยขยายฐานอำนาจของตัวเองเหมือนกับเขียนเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งมาตราหรือหนึ่งอนุมาตราว่าตัวเองมีอำนาจในเรื่องนี้ด้วย ซึ่งอันนี้ จะก่อให้เกิดผลกระทบตามมากับความศักดิ์สิทธิ์ของรัฐธรรมนูญนะครับเพราะว่าถ้าองค์กรตามรัฐธรรมนูญเนี่ย เพิ่มอำนาจหน้าที่ของตัวเองที่รัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดหรือองค์กรตามรัฐธรรมนูญเนี่ยไม่ปฏิบัติตามอำนาจหน้าที่ของตัวเองที่รัฐธรรมนูญกำหนดเนี่ยผมว่ามันเป็นภัย เป็นปฏิปักษ์กับตัวรัฐธรรมนูญเองด้วยซ้ำไปเพราะว่ารัฐธรรมนูญจะหมดความศักดิ์สิทธิ์
แม้สุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญจะยกคำร้องแต่ก็เต็มไปด้วยคำแนะนำแฝงอยู่ในคำวินิจฉัยทั้งการทำประชามติการแก้รายมาตราซึ่งทำให้พรรคเพื่อไทยติดกับดักไม่กล้าตัดสินใจว่าเดินหน้าโหวตวาระ3ที่ค้างอยู่หรือไม่ แต่มองอีกด้านการที่ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องครั้งนั้นแม้บทบัญญัติจะไม่ระบุชัดเจนอาจถือเป็นการเพิ่มอำนาจให้ประชาชนตรวจสอบและใช้อำนาจปกป้องรัฐธรรมนูญที่ฝ่ายการเมืองจะยกเลิกกฎหมายสูงสุดที่ผ่านการทำประชามติ
ศาลรัฐธรรมนูญเพิ่งวินิจฉัยว่า รับโดยตรงจากประชาชนและวินิจฉัยว่ารับได้ เที่ยวนี้แล้วก็ไปห้ามไม่ให้291ไม่ให้ลูกฆ่าแม่แก้ทั้งฉบับ เที่ยวนี้ก็เลยกลายเป็น จะไปแก้รัฐธรรมนูญเพื่อที่จะ เปลี่ยนใหม่ มันทำไม่ได้ ถ้าในหลักกฎหมายและในสิ่งที่จารีตประเพณีที่ในโลกนี้เขาทำกันเนี่ย คุณนึกว่าคุณเป็นฝ่ายรัฐบาลได้เสียงข้างมากในสภาคุณได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเป็นเผด็จการได้งั้นหรือ
หากมาตรา 68 จะระบุไว้ชัดเจนให้อัยการสูงสุดเท่านั้นที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ ความหมายที่มีนัยยะแฝงอยู่มากกว่าตัวบทบัญญัติอาจเป็นการส่งสัญญาณตอบโต้อำนาจตุลาการเมื่อมีความพยายามแทรกแซงอำนาจนิติบัญญัติ
การแก้ไขตัวรัฐธรรมนูญบางคนอาจจะมองว่ามันเป็นการแก้เชิงเทคนิค แต่ผมว่าในทางรัฐศาสตร์หรือในทางความเป็นสังคมวิทยาเนี่ยมันมีคุณค่ามากกว่านั้น มันทำให้สังคมเริ่มตื่นตัวแล้วที่ฝ่ายการเมืองเขาต้องมา ดิ้นรนแก้มาตรา 68 เนี่ยมันเป็นเพราะอะไรใช่ไหมครับ อย่างวันนี้ผมได้คุยกับทาง Thai PBS ว่ามันไม่ได้เป็นเพราะตัวมาตรา 68 หรอก แต่มันเป็นเพราะศาลอันนี้เป็นการส่งสัญญาณไปให้ศาลเห็นชัดๆเลยแหละครับว่าต่อไปนี้ถ้าท่านตีความมาตราใดรัฐธรรมนูญให้เกิดปัญหาสภาก็พร้อมจะโต้กลับ แต่โต้กลับที่ตัวท่านไม่ได้ ก็เลยต้องมาโต้กลับที่ตัวบท แต่ถ้าเกิดศาลอยากจะรักษาอำนาจตัวเองไว้ว่าอยากจะให้มีมาตรา 68 เก็บไว้ใช้เนี่ยศาลก็ต้องใช้มาตรา 18 อย่างเท่าที่จำเป็น ไม่ใช้จนสิ้นเปลืองจนเกินไป
มาตรา 68 จะถูกแก้ไขได้สำเร็จหรือไม่ นอกจากข้อถกเถียงในสภานับจากนี้ อาจต้องประเมินท่าทีของศาลรัฐธรรมนูญ หากมีผู้ร้องต่อศาลว่าการแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 68 มีเจตนาล้มล้างการปกครอง โดยการลดอำนาจตรวจสอบของประชาชนและศาล เมื่อนั้นอาจได้เห็นการถ่วงดุลระหว่างอำนาจนิติบัญญัติกับอำนาจตุลาการอีกครั้ง วราวิชิมณี Thai PBS รายงาน
วันพรุ่งนี้ติดตามการอภิปรายกันต่อเป็นวันที่ 2 นะคะคุณผู้ชมคะวันนี้หลายฝ่ายได้เข้าพื้นที่เพื่อตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะหลังจากเมื่อคืนมีรายงานว่าอาคารเพื่อที่จะก่อสร้างอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งหลังบริเวณห้างสรรพสินค้าเซียรังสิตจังหวัดปทุมธานีเกิดอาการทรุดตัวและเอนลงจากการตรวจสอบในเบื้องต้นวันนี้พบว่าเกิดความผิดปกติตั้งแต่การก่อสร้างนะคะโดยพบว่าเสาเข็มหลุดจากฐานรากผู้เชี่ยวชาญที่ลงพื้นที่เตือนประชาชนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงด้วยนะคะว่าอาจจะเกิดความเสี่ยงเพราะว่าระยะนี้ถ้าเกิดฝนตกอาคารก็อาจจะทรุดตัวและเอียงมากขึ้นและจะส่งผลอันตรายต่อชุมชนรอบข้างค่ะแนะนำว่าควรจะอพยพออกจากพื้นที่ชั่วคราวติดตามรายงานจากคุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาค่ะ
เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีใช้ลูกดิ่งและไม้โปรวัดองศาความเอียงของอาคารก่อสร้างอพาร์ตเมนต์ขนาด 7 ชั้นด้านหลังห้างสรรพสินค้าเซียร์รังสิตทุกครึ่งชั่วโมงเพื่อสังเกตว่าอาคารทรุดตัวลงเพิ่มหรือไม่หลังจากประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงและคนงานก่อสร้างได้ยินเสียงดังและสังเกตเห็นอาคารเอียงและค่อยๆทรุดตัวลงตั้งแต่ช่วงหัวค่ำคืนที่ผ่านมา เบื้องต้นเจ้าหน้าที่กั้นพื้นที่โดยรอบและประกาศให้เป็นพื้นที่อันตรายห้ามเข้าใกล้อาคารรัศมี 100 เมตร เครื่องบินบังคับจากทีมหนูน้อยเจ้าเวหา Thai PBS บินสำรวจภาพมุมสูงและภายในอาคารขณะที่ทีมพื้นราบสังเกตเข้าไปภายในตัวอาคารจากมุมต่างๆพบมีการเอียงอย่างชัดเจนพบรอยร้าวด้านในอาคารจำนวนมากโดยเฉพาะบริเวณชั้นหนึ่งทรุดตัวลงไปใต้ดิน ช่วงบ่ายผู้เชี่ยวชาญจากสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยใช้กล้องเลเซอร์สแกน 3 มิติสแกนสภาพอาคารก่อสร้างเพื่อดูมุมเอียงอย่างละเอียดพร้อมกับตรวจสอบภายในอาคารแห่งนี้รวมถึงอาคารใกล้เคียงอีกหนึ่งหลังในพื้นที่เดียวกัน หลังการตรวจสอบผู้เชี่ยวชาญพบว่าอาคารอยู่ในลักษณะย้วยคือยุบไปด้านหน้ามากกว่าด้านอื่นและเอียงขวาฐานรากจมลงไปใต้ดินถึง 3 เมตรขณะที่อาคารอีกหลังในพื้นที่เดียวกันไม่พบความผิดปกติสภาพเช่นนี้ผู้เชี่ยวชาญมองว่าอาจเกิดจากความผิดปกติในการก่อสร้างบริเวณฐานราก
สังเกตได้จากพื้น บางห้องประมาณ4ห้องทางขวาเนี่ยปูดก็แสดงว่ามีการ จมลงไปมากกว่าตำแหน่งเดิมและโดยทั่วไปที่เกิดอย่างนี้เนี่ยมักจะเกิดขึ้นจากการที่ เสาเข็มบางฐานรากเนี่ยหลุดจากหัวเสาเข็มหรือเคลื่อนออกจากตำแหน่งเดิมนะค่อนข้างมาก นะครับ มันถึงจะเกิดเหตุแบบนี้ได้นะครับ
การเข้าสำรวจพื้นที่พร้อมกับอ่านผลอย่างละเอียดของเครื่องสแกนพบว่าอาคารเอียงอยู่ในระดับ 6 องศา ซึ่งผู้เชี่ยวชาญด้านวิศวกรรมสถานเห็นว่าอาจเสี่ยงและไม่คุ้มค่าใช้จ่าย หากเจ้าของโครงการจะแก้ไขด้วยการยกอาคารให้กลับมาอยู่ในสภาพเดิม
ตัวโครงสร้างหลักหลายตัวเสียหายอยู่ แล้วก็ ทรุดลงไปค่อนข้างมาก อาคารที่เหมาะในการยกคืออาคารที่เอียงเป็นเพลน เอียงทั้งระนาบ ถ้ามีการทรุดที่เป็นลักษณะ ย้วยไป ย้วยมา การยกเนี่ยมันจะเกิดการบิดและควบคุมค่อนข้างลำบากเพราะฉะนั้นตรงนี้ค่าใช้จ่ายสูงแน่นอน เราก็ต้องแนะนำอย่างนั้นเลย ก็มีย้วยครับอย่างเช่นด้านขวาลงมากกว่าด้านซ้ายเมื่อหันหน้า ถ้าหันหน้าจากด้านหลังไปลงด้านขวามากกว่าด้านซ้าย
ถึงแม้ว่าเครื่องเลเซอร์สแกน 3 มิติจะแสดงผลว่าอาคารแห่งนี้มีมุมเอียงลงเพียงประมาณ 6 องศา แต่จากสภาพความสูงของอาคารแห่งนี้ที่สูงถึง 7 ชั้นนะคะ ผู้เชี่ยวชาญจากสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยระบุค่ะว่าทำให้อาคารแห่งนี้ดูจากสภาพภายนอกแล้วมีความโน้มเอียงมากกว่าที่เครื่องแสดงผลค่ะ ซึ่งปัจจัยเสี่ยงหลังจากนี้ที่จะต้องเฝ้าระวังนั่นก็คือเรื่องของฝนตกนะคะ หากหลังจากนี้มีฝนตกลงมาค่ะ ดินอาจจะเกิดการสไลด์และทำให้อาคารแห่งนี้ทรุดตัวลงได้เพิ่มมากกว่าเดิมค่ะ ผู้เชี่ยวชาญยังแนะนำด้วยว่าประชาชนในบริเวณใกล้เคียงควรอพยพชั่วคราว และเจ้าหน้าที่ควรสังเกตว่าพื้นคอนกรีตมีการแตกร้าวเพิ่มขึ้นหรือไม่ อาคารแห่งนี้เป็นอาคารก่อสร้างอพาร์ตเมนต์ให้เช่ารายวันและรายเดือน ขนาด 7 ชั้นรวม 77 ห้อง เจ้าของโครงการคือบริษัทดอนเมืองแกรนด์พลาซ่าจำกัด บริษัทรับเหมาก่อสร้างคือบริษัทเจริญโชคก่อสร้างแอนด์เอนจิเนียริ่งจำกัด และบริษัทออกแบบคือบริษัทชัยวันเอนจิเนียริ่งจำกัด โดยขออนุญาตก่อสร้างไว้ 10 อาคาร แต่เริ่มดำเนินการก่อสร้างได้เพียง 2 อาคารเท่านั้นจึงเกิดปัญหาขึ้น ส่วนความผิดปกติที่พบว่ามาจากบริเวณฐานรากหลุดจากเสาเข็ม จะเป็นไปตามที่ขออนุญาตก่อสร้างไว้หรือไม่ ต้องรอการตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง วรลักษณ์อิสรางกุล ณ อยุธยา Thai PBS รายงาน
ช่วงนี้เจ้าหน้าที่ต้องวัดกันทุก1ชั่วโมงเลยนะคะว่าตึกเอียงเพิ่มทรุดเพิ่มหรือไม่ค่ะคุณผู้ชมคะการพูดคุยสันติภาพที่จะเกิดขึ้นนะคะเกี่ยวกับภาคใต้ที่จะเกิดขึ้นที่มาเลเซียรอบ2ในช่วงปลายเดือนเมษายนต้องติดตามกันนะคะว่าจากวันนี้ไปจนถึงการประชุมที่จะเกิดขึ้นทางตัวแทนของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบจะมีมติอะไรเพิ่มเติมเพื่อที่จะให้มั่นใจนะคะว่าจะไม่ก่อเหตุความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ขณะที่ภาครัฐก็ต้องแสดงความชัดเจนออกมานะคะถึงเรื่องของกระบวนการยุติธรรมซึ่งจะเป็นปัจจัยสำคัญนะคะที่จะกำหนดว่ากระบวนการสันติภาพจะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ค่ะ พลเอกสำเร็จศรีรายอดีตรองแม่ทัพภาคที่ 4 หนึ่งในคณะพูดคุยสันติภาพกล่าวถึงการพูดคุยสันติภาพช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะว่าแม้จะยังไม่ได้ข้อยุติต่อข้อเสนอของฝ่ายไทยในเรื่องการยุติสถานการณ์เหตุร้ายต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์แต่เชื่อว่าการพูดคุยอย่างตรงไปตรงมาแบบเปิดใจแลกเปลี่ยนความเห็นและรับฟังทัศนคติด้วยความอดทนและเข้าใจของทั้งสองฝ่ายจะเป็นจุดเปลี่ยนผ่านที่สำคัญในการสร้างความไว้วางใจและความเชื่อมั่นที่จะนำไปสู่การแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ค่ะ ระหว่างการพูดคุยสันติภาพนัดแรกซึ่งยาวนานกว่า 12 ชั่วโมง ข้อเสนอของเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหัวหน้าคณะพูดคุยสันติภาพเรียกร้องให้กลุ่มก่อความไม่สงบยุติปฏิบัติการทางทหารทั้งหมดต่อเป้าหมายผู้บริสุทธิ์ในจังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อแสดงให้เห็นถึงความจริงใจในการสร้างสันติภาพถูกนายฮัสซันตอยิบหัวหน้าคณะทำงานพูดคุยสันติภาพจากขบวนการแบ่งแยกดินแดนหรือ BRN นำกลับไปหารือกับสภาองค์กรนำของ BRN ก่อนนำผลการพูดคุยมาแจ้งให้ทราบในวันที่ 29 เมษายนนะคะ ขณะที่ข้อเสนอจากทางขบวนการขอคำอธิบายและความชัดเจนในกระบวนการอำนวยความยุติธรรมของรัฐในพื้นที่ ซึ่งถูกหยิบยกขึ้นหารือในการประชุมที่แล้วจะมีการชี้แจงอย่างเป็นทางการจากเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติในการประชุมครั้งหน้าค่ะ ด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ศรีสมภพจิตพิรมศรีคณะทำงานพูดคุยสันติภาพอีกคนจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เชื่อว่าบรรยากาศในการพูดคุยครั้งแรกช่วยให้ทั้งสองฝ่ายเห็นถึงความตั้งใจจริงที่มีต่อการใช้แนวทางสันติวิธีแก้ปัญหาขัดแย้งในพื้นที่และคาดหวังว่าการหารือช่วงปลายเดือนนี้จะมีความคืบหน้าต่อกระบวนการสร้างสันติภาพในพื้นที่ค่ะ ตอบโจทย์คืนนี้นะคะติดตามกันจากอาจารย์ศรีสมภพจิตพิรมศรีนะคะอาจารย์จะมาคุยสดๆนะคะเล่าให้ฟังเบื้องลึกที่เกิดขึ้นภายในห้องประชุมด้วยค่ะ คุณผู้ชมคะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ออกมามากมายต่อมติของกสทช.นะคะเรื่องที่จะให้ช่อง 5 ช่อง 11 ช่อง Thai PBS ได้สิทธิ์ในการออกอากาศในช่วงเปลี่ยนผ่านจากระบบอนาล็อกไปสู่ระบบดิจิตอลนะคะตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะคะว่ากสทช.จะมีมติทบทวนเรื่องนี้หรือไม่ มีการแสดงความคิดเห็นออกมาจากประธาน TDRI นะคะที่บอกว่าจะเป็นการเรียกความน่าเชื่อถือครั้งสำคัญต่ออำนาจของกสทช.ค่ะในการออกใบอนุญาตประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์นะคะติดตามรายงานจากคุณภัทราพรตันงามค่ะ
ยังแสดงท่าทีหนักแน่นสำหรับประธานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์กสทช.ที่ยืนยันว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมซึ่งที่ประชุมบอร์ดกระจายเสียงวันนี้ไม่ได้ทบทวนมติที่เคยอนุมัติไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเกี่ยวกับการอนุมัติให้สถานีโทรทัศน์ช่อง 5 ช่อง 11 และ Thai PBS ได้สิทธิ์ทดลองออกอากาศบนโครงข่ายดิจิตอลคู่ขนานกับการออกอากาศในปัจจุบันด้วยระบบอนาล็อก แม้โดนหลายฝ่ายทักท้วงว่าหลักเกณฑ์ไม่ชัดเจนและไม่ทำประชาพิจารณ์ก่อนตัดสินใจ แต่พันเอกนทีมองว่าการออกอากาศคู่ขนานจำเป็นต้องทำเพื่อรองรับการเปลี่ยนผ่านที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนมิถุนายนนี้และอาจมีบางครัวเรือนยังไม่สามารถดูทีวีในโครงข่ายดิจิตอลได้แต่นี่คือการอนุมัติให้ทดลองออกอากาศเท่านั้นไม่ใช่การให้ใบอนุญาตและการอนุมัติให้3ช่องก็เพราะถูกกำหนดให้อยู่ในกลุ่มบริการสาธารณะและเป็นช่องรายการดิจิตอลกลุ่มแรกที่กสทช.เตรียมให้ใบอนุญาตในเดือนมิถุนายนนี้ วันที่ 17 เมษายนหลังเทศกาลสงกรานต์จะมีความชัดเจนมากขึ้นว่าที่ประชุมบอร์ดจะทบทวนหลักเกณฑ์ตามที่หลายฝ่ายยื่นข้อเสนอหรือไม่ส่วนคำถามที่ว่าทั้ง 3 ช่องจะออกอากาศบนโครงข่ายดิจิตอลได้ถึงเมื่อไหร่นั้นไม่เกินเดือนพฤษภาคมนี้ก็จะมีความชัดเจนแต่หากช่องใดต้องการทำช่องสาธารณะต่อหลังจากได้สิทธิ์ทดลองออกอากาศก็ต้องปรับผังรายการให้มีเนื้อหาให้มีบริการสาธารณะ70%เข้ากับเงื่อนไขของกสทช.การไม่ทบทวนมติดังกล่าวยังถูกตั้งข้อสังเกตจากประธานสถาบันเพื่อการวิจัยและพัฒนาประเทศไทยหรือ TDRI ว่าอาจส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ความเป็นองค์กรอิสระของกสทช.และกระทบต่อกระบวนการจัดสรรช่องดิจิตอลให้ล่าช้าออกไปเพราะเสี่ยงต่อการถูกร้องเรียนและยังทำให้การแข่งขันไม่เกิดความเท่าเทียม
ผมมีความเป็นห่วงนะครับว่าหากกสทช.ไม่ทบทวนนะครับ ร่างประกาศ หลักเกณฑ์ต่างๆที่มีอยู่นะครับแล้วไปประกาศใช้มีการออกใบอนุญาตไป จะเกิดความวุ่นวายตามมาแน่นอนนะครับสิ่งที่กสทช.และคนไทยอยากจะเห็นเกิดขึ้นเร็วก็คือโทรทัศน์สาธารณะนะครับก็จะเกิดขึ้นได้ โทรทัศน์ดิจิทัลนะครับก็จะเกิดขึ้นช้ากว่าที่ควรจะเป็นเพราะว่ากระบวนการของกสทช.นั้น ที่ทำอยู่นี่นะครับไม่ สอดคล้องกับข้อกำหนดทางกฎหมายพูดง่ายๆก็คือไม่ชอบด้วยกฎหมาย
การเกิดขึ้นของทีวีดิจิตอลนับเป็นเรื่องใหม่มากของประเทศไทยแม้ขณะนี้อยู่ในขั้นเริ่มกระบวนการเตรียมให้ใบอนุญาตแต่หลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องต่างตื่นตัวร่วมกันสะท้อนประโยชน์และปัญหาโดยเฉพาะการเคลื่อนไหวโดยการจัดเวทีสาธารณะซึ่งเกิดขึ้นมาตลอดตั้งแต่กสทช.ก่อตั้งเมื่อ2 ปีที่แล้วจนถึงล่าสุดสัปดาห์นี้ก็จะมีอีกอย่างน้อย3 เวทีโดย2 เวทีแรกมีกสทช.เป็นเจ้าภาพส่วนอีกเวทีเป็นของคณะกรรมาธิการวุฒิสภาแต่เป็นที่น่าจับตาว่ากสทช.จะมีความจริงใจมากน้อยเพียงใดต่อการนำความเห็นจากเวทีสาธารณะต่างๆเหล่านี้ไปปรับเพื่อให้กระบวนการเปลี่ยนผ่านทีวีดิจิตอลเป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายไม่ใช่การถูกครหาว่าการรับฟังความเห็นเป็นเพียงพิธีการเฉยๆเหมือนที่ผ่านมาภัทราพร ตันงาม Thai PBS รายงาน
พรุ่งนี้กสทช.ท่านหนึ่งเตรียมที่จะแถลงข่าวในประเด็นนี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะเรื่องของการทำธุรกิจของบริษัททัวร์ต่างชาติที่ทำกันแบบครบวงจรในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตเมื่อวันศุกร์ที่แล้วที่นี่ Thai PBS ได้นำเสนอรายงานไปนะคะแสดงถึงความกังวลที่กำลังเกิดขึ้นโดยเฉพาะเสียงสะท้อนจากผู้คนในท้องถิ่นและพบว่ามีการให้คนไทยเข้าไปถือหุ้นหรือว่าร่วมประกอบกิจการในลักษณะเป็นนอมินีนะคะเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจสอบทางกฎหมายและพบความน่าเป็นห่วงก็คือการบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่เพื่อที่จะตรวจสอบเรื่องนี้ด้วยค่ะติดตามรายงานจากคุณพุทธิชัดจินดาวงศ์ค่ะ
แม้จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเรียกใช้บริการรถตุ๊กๆแท็กซี่ของชาวบ้านตำบลกะรนเป็นปกติ แต่ก็ไม่ง่ายนักที่จะได้ลูกค้าหนึ่งรอบตามลำดับคิวที่ถูกจัดไว้ นี่คือสถานการณ์ที่กลุ่มตุ๊กๆแท็กซี่ในจังหวัดภูเก็ตเผชิญตลอดหลายปีที่ผ่านมาจนทำให้พวกเขาไม่สามารถหารายได้ให้เพียงพอกับค่าครองชีพในพื้นที่ท่องเที่ยวอย่างจังหวัดภูเก็ต
ลดลงครับผมลดลงมากอย่างสมมติว่าวันหนึ่งผมวิ่งได้หน้า high season วิ่งประมาณวันหนึ่ง2,000 กว่าบาท หรือว่า 3,000 บาท ก็ลดเหลือประมาณ1,000 กว่าบาท ลดลงเยอะลงเยอะมากเลย
ผลกระทบต่อกลุ่มตุ๊กๆแท็กซี่ของจังหวัดภูเก็ตในลักษณะนี้เกิดขึ้นหลังมีกลุ่มต่างชาติจำนวนมากเข้ามาทำธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวในรูปแบบครบวงจร ตั้งแต่การเปิดเคาน์เตอร์ขายทัวร์ บริการจัดรถรับส่งนักท่องเที่ยวร้านขายของที่ระลึกร้านซักรีด ไม่เว้นแม้กระทั่งนวดแผนไทย ร้านนวดแผนไทยไม่สามารถหาลูกค้าได้ง่ายเหมือนเก่าหลังมีร้านนวดแผนไทยของชาวต่างชาติเปิดบริการจำนวนมากเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวจากกลุ่มธุรกิจทัวร์ แม้คนท้องถิ่นที่ทำอาชีพนี้จะมีการรวมตัวกันเป็นชมรมนวดแผนไทยเพื่อเสนอปัญหาให้กับหน่วยงานราชการแต่ก็ยังไม่เคยมีมาตรการควบคุมและการแก้ปัญหาอย่างเด็ดขาด
นี่คือปัญหาบอกว่าโอเคไม่พยายามที่จะแก้ปัญหา แต่บอกว่าพยายามสะสมปัญหาทั้งหมดที่มันเกิดขึ้น ให้มันเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น แล้วถามว่า ภาครัฐก็บอกได้เลยว่าเหมือนกันทุกคนเหมือนกันทุกองค์กร แต่ว่าดีในที่ประชุมถามว่าเมื่อเลิกจากประชุมแล้วทั้งหมด ทิ้ง ไม่ติดตาม และก็ไม่ปฏิบัติด้วยซ้ำไป
ตามฐานข้อมูลการจดทะเบียนประกอบธุรกิจกว่า 12,000 รายในจังหวัดภูเก็ต มีถึง 3,000 แห่งที่มีชาวต่างชาติร่วมหุ้น และอยู่ในข่ายการตรวจสอบการใช้คนไทยเป็นนอมินีถือหุ้นแทนเพราะมีการตรวจสอบพบว่ามีบริษัทที่ปรึกษากฎหมายและบัญชีเอกชนจำนวนหนึ่งช่วยเหลือนักลงทุนชาวต่างชาติในการจดทะเบียนเพื่อหลีกเลี่ยงกฎหมายไทยทำให้ยากต่อการควบคุม
แล้วก็มีธุรกิจอื่นๆอีก
หากยังเป็นเช่นนี้จนถึงการเปิดเสรีในกลุ่มประเทศอาเซียน จะเป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลอย่างมากในมุมมองของหลายฝ่ายที่กำลังเผชิญปัญหา
ผมเชื่อว่าถ้าหากมีการดำเนินการอย่างชัดเจนในข้อกฎหมายต่างๆว่าการทำงานแก้ปัญหาเอากฎหมายบังคับใช้กับบุคคลดังกล่าวเนี่ย ผมเชื่อว่าปัญหานี้แก้ได้และเจ้าหน้าที่รัฐต้องตื่นตัวนะ แล้วแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง เพื่อให้ชาวบ้านเขาอยู่ได้ นะครับถ้าไม่ดำเนินการเช่นนี้แล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาเพิ่มเติมหลังจากที่เราเปิด AEC หลังจากนี้
ณตอนนี้เนี่ยเรายังป้องกันตรงนี้ไม่ได้ เดี๋ยวตอนนี้แรงงานก็เป็นพม่าอยู่โรงแรมตรงนั้นกลับลงกลับอะไรต่างๆมีมากมายแล้วนี่เราแค่เริ่มต้นเราเจอกลุ่มรัสเซียที่มาแย่งอาชีพเรา นะครับ อนาคตข้างหน้าเราเจอหนักกว่านี้ ถามว่าเราจะแก้ยังไง
พระราชบัญญัติการประกอบธุรกิจคนต่างด้าว ปี 2542 ไม่อนุญาตให้คนต่างด้าวถือหุ้นเกิน49%หากมีการตรวจสอบพบการช่วยเหลือคนต่างด้าวในการจดทะเบียนประกอบธุรกิจจะมีโทษจำคุกสูงสุด 3 ปีและปรับตั้งแต่ 100,000 ถึง 1 ล้านบาท
โจเลียไอ้ลั่นช็อป
แม้จะมีกฎหมายและบทลงโทษควบคุมชัดเจนแต่ในทางปฏิบัติยังคงมีช่องว่างให้นักธุรกิจชาวต่างชาติหลีกเลี่ยงกฎหมายและยากต่อการควบคุมเพื่อเอาผิดกับบุคคลที่เกี่ยวข้องได้จริง ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญที่หลายหน่วยงานที่มีอำนาจบังคับใช้กฎหมายต่างยอมรับ พุทธิฉัตร จินดาวงศ์ Thai PBS รายงาน
ติดตามรายละเอียดเต็มๆเรื่องนี้นะคะในรายการเปิดปมคืนนี้ค่ะตอนทัวร์ข้ามชาติครองเมืองเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะคะ คุณผู้ชมคะตอนนี้อาจจะยังไม่เกิดการสู้รบจริงๆแต่ว่าสงครามจิตวิทยาเริ่มขึ้นแล้วนะคะระหว่างผู้นำเกาหลีใต้และผู้นำเกาหลีเหนือค่ะหลังจากที่ผู้นำเกาหลีเหนือประกาศเมื่อ2วันก่อนว่าเข้าสู่ภาวะสงครามหรือ State of War กับเกาหลีใต้นะคะวันนี้ผู้นำเกาหลีใต้ออกมาประกาศเช่นกันนะคะด้วยท่าทีแข็งกร้าวและบอกว่าพร้อมที่จะตอบโต้อย่างดุดัน เป็นคำพูดที่ถือว่าดุมากที่สุดนะคะเท่าที่เคยเกิดขึ้นซึ่งเป็นปฏิกิริยาจากผู้นำเกาหลีใต้ค่ะ
만약 우리 국민과 대한민국에 대해 어떤 도발이 발생한다면.
ประธานาธิบดีปักกึนเฮของเกาหลีใต้ระบุว่าได้บอกกับกองทัพว่าถ้าเกิดการยั่วยุใดๆก็ขอให้กองทัพเตรียมตอบโต้อย่างแข็งกร้าวโดยที่ไม่ต้องกังวลปัจจัยทางการเมือง ความเห็นของผู้นำเกาหลีใต้ที่ออกมาเช่นนี้แสดงว่าโสมขาวจะลดระดับความอดทนต่อโสมแดงนะคะท่าทีแตกต่างออกไปจากอดีตประธานาธิบดีลีเมียงบักที่เคยถูกวิพากษ์ว่าไม่ได้ตอบโต้เกาหลีเหนืออย่างเหมาะสมในตอนที่เกาหลีเหนือจมเรือรบของเกาหลีใต้และยิงโจมตีเกาะของเกาหลีใต้ หลังจากนั้นกฎเกณฑ์ทางการทหารเพื่อตอบโต้เกาหลีเหนือก็ได้รับการปรับเปลี่ยนนะคะว่ากองทัพเกาหลีใต้จะตอบโต้ได้ทันทีถึงค่อยรายงานต่อรัฐบาลฉะนั้นการเน้นของปักกึนเฮในวันนี้ก็เท่ากับการขีดเส้นใต้มาตรการนี้ว่ากองทัพไม่ต้องกังวลเรื่องปัจจัยทางการเมืองค่ะ อีกหนึ่งสถานะของผู้นำเกาหลีใต้ก็คือผู้บัญชาการสูงสุดของกองทัพนะคะ2 วันก่อนคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือประกาศเข้าสู่ภาวะสงครามกับเกาหลีใต้ เมื่อวานนี้กระทรวงกลาโหมสหรัฐส่งเครื่องบินรบขับไล่รุ่น F-22 Raptor จากฐานทัพสหรัฐที่หมู่เกาะโอกินาวา ขึ้นบินตรวจการเหนือน่านฟ้าเกาหลีใต้โดยเป็นการซ้อมรบประจำปีที่เกิดขึ้น2 เดือนโดยจะสิ้นสุดในวันที่ 30 เมษายน คิมจองอึนบอกกับผู้นำระดับสูงว่าอาวุธนิวเคลียร์เป็นภารกิจสำคัญเรื่องแรกและจะไม่มีทางยกเลิกโครงการเป็นเด็ดขาดและบอกด้วยว่าอาวุธนิวเคลียร์ไม่ใช่ข้อต่อรองทางการเมืองของเกาหลีเหนือค่ะ นักวิเคราะห์ทางการเมืองของเกาหลีใต้ระบุว่าท่าทีของปักกึนเฮผู้นำโสมขาวที่แข็งกร้าวก็คือการบริหารวิกฤตและผ่อนคลายความกังวลของผู้คนเกาหลีใต้ เพราะว่าถ้าครั้งนี้ผู้นำเกาหลีใต้เฉยๆไม่แสดงท่าทีเท่ากับก็จะเท่ากับความพ่ายแพ้ในสงครามจิตวิทยานะคะและเกาหลีใต้จะตกเป็นตัวประกันของเกาหลีเหนือไปตลอด แต่อีกด้านนักวิเคราะห์อีกท่านบอกว่าสถานการณ์สุ่มเสี่ยงอย่างมากกับท่าทีของผู้นำเกาหลีใต้นะคะเพราะว่าอาจจะคุมสถานการณ์ไม่อยู่ค่ะเรื่องนี้สหรัฐเองก็บอกว่าถึงแม้ที่ผ่านมาทางเกาหลีเหนือจะเคยพูดขู่ในทำนองนี้มาหลายครั้งแต่ว่าก็ไม่ควรประมาทนะคะและทางสหรัฐพิจารณาคำพูดของเกาหลีเหนืออย่างจริงๆจังๆด้วยและในเชิงเทคนิคทั้งเกาหลีเหนือและเกาหลีใต้ยังถือว่าอยู่ในภาวะสงครามระหว่างกันนะคะถึงแม้ว่าจะประกาศหยุดยิงกันไปในช่วงสงครามเกาหลีเหนือสงครามเกาหลีที่เกิดขึ้นเมื่อ 60 ปีที่แล้วค่ะ ทั้งหมดคือที่นี่ Thai PBS สำหรับคืนนี้ค่ะคุณผู้ชมหลังจากนี้ติดตามตอบโจทย์นะคะเรื่องของกระบวนการสันติภาพที่เกิดขึ้นแขกรับเชิญอาจารย์ศรีสมภพจิตพิรมศรีนะคะพูดคุยพร้อมกับคุณเสริมสุขกสิติประดิษฐ์บรรณาธิการข่าวความมั่นคงที่ไปเกาะติดเรื่องนี้มาตลอดค่ะสำหรับคืนนี้ดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินสวัสดีค่ะ